ประเทศไทยมีประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งในชุมชนโคกสัก อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา มีผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ ทำให้เกิดปัญหาส่งกลิ่นเหม็นภายในชุมชน เกิดมลภาวะทางอากาศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้คนในชุมชน ทางกลุ่มนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จึงได้คิดแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาชุมชนและให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชน โดยการนำเทคโนโลยีบ่อหมักแก๊สชีวภาพจากถุง LDPE เข้ามาใช้แก้ไขปัญหากลิ่นเหม็นจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โดยการนำมูลสัตว์มาหมักไว้ในถุง LDPE เพื่อให้เกิดไบโอก๊าซ คือก๊าซที่เกิดจากธรรมชาติโดยการย่อยสลายของสารอินทรีย์ และต่อท่อลำเลียงก๊าซเพื่อนำไปใช้ในครัวเรือน แต่ปัจจัยที่ทำให้เกิดไบโอก๊าซมีหลายปัจจัย จึงทำให้บางครั้งก๊าซที่เกิดขึ้นมีแรงดันไม่เพียงพอที่จะจ่ายไปยังหัวแก๊สเพื่อใช้ในครัวเรือน ทางกลุ่มนักศึกษาจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีโดยการเพิ่มพัดลมดูดอากาศ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลำเลียงก๊าซให้มีแรงดันเพิ่มมากขึ้น และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลดปัญหากลิ่นเหม็นจากมูลสัตว์ ลดปัญหาโรคที่เกิดจากมูลสัตว์ ลดปัญหาคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และลดต้นทุนในการดำรงชีพ ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น